สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการลง Linux โอ เอส นะครับ ซึ่งในที่นี้จะใช้ตัว Ubuntu สิบจุดศูนย์สี่จุดสาม เอ เอ็ม ดี หกสิบสี่ บิตนะครับ ซึ่งเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับผมขอใช้ตัว VMware Workstation นะครับสำหรับจำลองไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าใส่แผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องให้บูตจากตัว ซี ดี รอม เป็นตัวแรกนะครับ ซึ่งเซตค่าได้ที่ตัว BIOS นะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับโอเคครับ เมื่อตัวนี้ครับแสดงว่าโอเคบูตจาก ซี ดี รอม แล้ว ตัวนี้นะครับ English ผ่านไปเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ครับก็จะเป็นการแนะนำการลงคร่าวๆเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดมีวิชาอื่นใดก็สามารถเลือกลงได้ตามต้องการนะครับ ตัวนี้กด English นะครับผ่านไปได้เลย Enter นะครับ ตัวนี้ก็ Enter เช่นกัน ตัวนี้ Enter นะครับ ไม่ต้อง detect keyboard นะครับ จะใช้เวลานาน ตัวนี้ Original Keyboard ใช้ ยู เอส เอ ไปเลย Enter นะครับ Main menu ของ keyboard ใช้ ยู เอส เอ นะครับ Enter ไปเลยโอเคสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ config network นะครับ ซึ่งสังเกตไหมครับ ซึ่งในที่นี้ครับมันจะบอกว่าเครื่องของเราเนี่ยมีอยู่สองการ์ดแลนซึ่งก็คือ อี ที เอช หนึ่ง อ่า อี ที เอช ศูนย์ แล้วก็ อี ที เอช หนึ่ง ซึ่งโดยปกติโดยส่วนมากนะครับ อี ที เอช ศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นการ์ดแลนตัวแรกๆ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นตัว on board นั่นแหละครับ ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราซื้อมาเพิ่ม เลือกในที่นี้ขอเลือกเป็นตัว on board เลยแล้วกันนะครับ เป็น อี ที เอช ศูนย์ นะครับ แล้วก็เมื่อเลือกได้แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ โอเค success แสดงว่ามันรับ ไอ พี แบบออโต้มาจากตัวเราเตอร์โมเด็มแล้วนะครับ ซึ่งในตัวถัดมาก็จะเป็นการ config network hostname ซึ่งเป็นมันเหมือนบอกว่าเป็นชื่อ เป็นชื่อ hostname ชื่อเครื่อง ชื่อเครื่องของเรา ในที่นี้ผมใช้ชื่อว่า mini airlink โอเค เมื่อได้แล้วก็กด tab เรา enter นะครับ continue ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวสำหรับ config ตัวนาฬิกา ซึ่งถ้าเราต่อเน็ตเนี่ยมันก็จะมันจะไป detect หรือว่ามันไปตรวจจับเอากับอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทย มันก็จะ detect ไปที่เอเชีย Bangkok นะครับกรุงเทพของเรา ถ้าโอเคเราก็ yes นะครับ enter ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแบ่ง partition ของ hard disk ของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้ผมใช้ตัวแบบเป็นไกด์ตัวไกด์ของของ Linux เลยแล้วกัน ให้ใช้แบบ entire disk นะครับ enter นะครับเลือกว่าจะใช้จากจาก hard disk ลูกไหนนะครับซึ่งในที่นี้ใช้มีมีแค่ลูกเดียวนะครับ ตัว hard disk ที่เรา install ลงไป ก็ enter นะครับ มันก็จะ overview ว่ามันแบ่งไปใช้ส่วนไหนบ้างนะครับ ก็มี สอง ตัวที่จำเป็นเลยก็คือ เอส ดี เอ ที่เป็น format แบบ X อี เอ็กซ์ ที สี่ แล้วก็ เอส ดี เอ ที่เป็นแบบ swap เมื่อใดแล้วก็กดแท็บเลือก yes นะครับ เพื่อที่จะบันทึกการสร้าง partition นะครับ แล้ว enter ครับช่วงนี้ก็รอนิดนึงนะครับ ให้มันสร้าง partition โอเคนะครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ มันก็จะ copy file copy file ตัว base system ไปลงไว้ในตัว partition ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็รอนิดนึงนะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นการ set user แล้วก็ password ให้กับตัวตัว Ubuntu นะครับ ก็เหมือนเป็นการ set account นั่นแหละครับ account เหมือนการเป็นการ set set account ในตัว Windows นั่นแหละครับมันเหมือนกันทีนี้ผมใช้ airlink โอเคชื่อ user ว่า airlink นะครับ กด tab continue enter ครับ กด tab continue enter ตัวนี้ก็ใส่ password ให้กับ user เมื่อกี้นะครับ อย่างตัวนี้ผมใส่ไปว่า mini air link หนึ่งสองสามสี่โอเค ใส่เหมือนในการ confirm อีกรอบหนึ่งครับ mini air link หนึ่งสองสามสี่ continue enter บอกว่าให้เข้าเข้ารหัส directory ของของตัว user นี้หรือเปล่านะครับ ก็ก็ไม่ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็น ทีนี้ก็ถ้ามี proxy ก็ก็ใส่ไปนะครับแต่ในทีนี้ผมไม่มีครับก็ continue ช่วงนี้ก็รอนิดนึงนะครับ ลืมเปิดใหม่ เมื่อกี้นะครับ อ่า ที่ อ่า ใช้สามตัว ลืมไปเลย มี ดี เอ็น เอส Server LAMP Server แล้วก็มีตัว Open Server ที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ ที่จำเป็นที่เราต้องใช้นะครับ จะมีสามตัวด้วยกัน เมื่อเลือกได้แล้วก็กดแท็บแล้วกด continue ไปนะครับ แล้วก็เป็น password ที่เราใส่ไปเมื่อเมื่อกี้นะครับ โทษทีนะครับ ลืมเปิดใหม่ ตัวนี้เป็น Group พี ซี กับเขาอ่านมาเนี่ย เหมือนเป็นตัว loader ครับ นี้เลือกเลือกเลือกนะครับ Enter ไป เสร็จแล้วนะครับ Finish the installation เสร็จแล้ว แล้วกด Enter Continue ระบบก็จะรีบูตหนึ่งครั้ง แล้วก็รอ โอเค ในตอนนี้นะครับ ระบบก็จะบูตขึ้นมาแล้วนะครับ